มีความเป็นครีมเป็นนมออกปลายๆด้วยนะครับ เป็นแตงโมออกครีมครีมอีกแล้วนะครับ เหมือนทุกตัวเลย แต่โดยรวมแล้วก็กลิ่นถือว่าโอเคนะครับ นี่คือหน้าตาเจ้าแพ็กเกจนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับ ซึ่งดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นกล่องนมแบบสมัยก่อนนะครับ ส่วนไอ้รูตรงนี้ก็คือเป็นสายคล้องคอนะครับ สามารถใส่ลงไปแล้วคล้องคอได้ ซึ่งผมต้องบอกเลยนะว่าหลอดตรงนี้เป็นหลอดเป็นยางซิลิโคนนะครับ ตัวนี้มีจำนวนการสูบถึง 7,000 คำนะครับ พอตใช้แล้วทิ้งสวยน่ารักแบบกล่องนมเหมาะสำหรับหนุ่มสาว เจ้า LAVIE Milk มาดูที่หน้าตาแพ็กเกจกันก่อนนะครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าสีสันเขาทำออกมาได้สวยนะครับ เป็นสีพาสเทลนะครับ น่ารักมาก ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่น mango strawberry นะครับ ส่วนอีกตัวก็จะเป็น watermelon ice ต้องบอกเลยว่าสีแจ่มมาก พอพลิกมาดูข้างกล่องนะครับ เขาก็จะบอกมาว่าตัวนี้มีจำนวนการสูบถึง 7,000 คำนะครับ พอพลิกมาข้างกล่อง เขาก็จะบอกสเปคของตัวเครื่องมาเลยนะครับ แล้วก็บรรจุน้ำยาอยู่ที่ 16 ml นะครับ และมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 600 มิลลิแอมเลยนะครับ ส่วนมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น QR code นะครับ เราสามารถเช็คได้ว่าเราเป็นของแท้หรือเปล่านะครับ ซึ่งความพิเศษของเจ้าตัวนี้นะครับ ทุกคนเห็นข้างล่างไหมครับ เขาจะบอกเปอร์เซ็นต์นิโคตินมา ซึ่งเราสามารถเลือกเองได้นะครับ นี่คือหน้าตาเจ้าแพ็กเกจนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สวยนะครับ พอแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มาพร้อมตัวเครื่องหนึ่งเครื่องพร้อมสายคล้องคอตรงนี้นะครับ ซึ่งสายคล้องคอตรงนี้ก็เป็นเชือกธรรมดานะครับ ไม่ได้มีความพิเศษอะไร ส่วนตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์เป็นกล่องนมเลยนะครับ ซึ่งข้างบนก็จะบอกตัวกลิ่นอย่างนี้เลย ซึ่งข้างล่างก็จะบอกตัวรุ่น Milk เลยอย่างนี้เลย มีกลิ่นบอกเป็นรูปแมวอย่างนี้เลยนะครับ เป็นกล่องนมที่ดีไซน์ออกมาได้สวยมากเลยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งผมต้องบอกเลยนะว่าหลอดตรงนี้เป็นหลอดเป็นยางซิลิโคนนะครับ ไม่ได้เป็นปากแข็งนะครับ ยืดหยุ่นได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นรูชาร์จแล้วก็รูลมนะครับ ก็เหมือนปกติทั่วไปแหละครับ แต่ดีไซน์เขาทำออกมาได้ดีนะครับพลิกมาอีกข้างหนึ่งก็คือจะเป็นรายละเอียดที่ผมได้ชี้แจงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตัวดีไซน์หลักๆ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ซึ่งไม่มีอะไรมากนะครับ ซึ่งตัวเครื่องนี้ผมว่าอาจจะเหมาะกับสาวๆมากกว่านะสำหรับผู้ชายก็พกได้นะครับสำหรับใครที่ชอบตัวดีไซน์ตัวเครื่องน่ารักน่ารักแบบนี้เป็นสีพาสเทลอย่างนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับผมว่ามาเดี๋ยวผมจะมา test กลิ่นเจ้าตัวสตรอเบอรี่ mango ตรงนี้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าสตรอเบอรี่ mango ก็เป็นผลไม้มาตรฐานทั่วไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ mango นำนะครับ แล้วตามด้วยสตรอเบอรี่นะกลิ่นหอมกลิ่นหวานนะครับ ส่วนความเย็นนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยเย็นมากนะครับกำลังดีเลย ถือว่าตัวนี้กลิ่นดีนะครับ พอดูดไปปลายแล้วมันจะเป็น feel ที่แบบว่าเป็นมะม่วงผสมสตรอเบอรี่แล้วมันกลมกล่อมมากเลยนะครับ ถือว่ากลิ่นดีกลิ่นชัดนะครับ ตัวนี้อีกอย่างนะครับ คือตัวนี้ผมดูดแล้วรู้สึกว่าเป็น feel ที่โล่งนะครับ ไม่อั้นนะครับ แล้วก็นิโคติน 5%กำลังดีนะครับ แต่ถ้าดูดมากไปผมว่าอาจจะมึนได้นะครับ แล้วอีกอย่างนะครับตัวนี้ไอ้กลิ่นสตรอเบอรี่ mango เนี่ยมีความเป็นครีมเป็นนมออกปลายๆด้วยนะครับ ซึ่งผมว่ากลมกล่อมมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาอีกกลิ่นหนึ่งนะครับ คือ Watermelon Ice นะครับ หรือว่าแตงโมเย็นนั่นเอง ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเย็นกว่าไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลย ตัวนี้เย็นนะครับ เย็นเย็นกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เยอะ แต่กลิ่นถือว่าอร่อยนะครับ กลิ่นแตงโมถือว่าชัดเลยนะครับ เป็นแตงโมออกครีมครีมอีกแล้วนะครับ เหมือนทุกตัวเลย ผมว่านะ น่าจะเป็นออกครีมแบบนมทุกตัวเลยนะครับ ตัวนี้ แต่รสชาติถือว่ากลมกล่อมนะครับ ลงตัวนะผมว่า ซึ่งความเย็นก็มีไม่เยอะนะครับ ซึ่งกลิ่น Watermelon Ice ตัวนี้ถ้าให้ผมเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ มันเหมือนผลไม้แตงโมแช่แข็งอ่ะ มันอร่อยนะผมว่ากลิ่นมันชัดดีอ่ะ แต่อาจจะไม่เท่าตัวเมื่อกี้นะ ผมว่าตัวเมื่อกี้กลิ่นชัดกว่า แล้วมันกลมกล่อมกว่า แต่ตัวนี้กลิ่นมันจะมาแบบแตงโมโดดๆเลย มันก็ทำให้ได้แค่กลิ่นแตงโมนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็กลิ่นถือว่าโอเคนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะมาให้คะแนนเจ้า 2 ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยเรื่องรสชาตินะครับ ซึ่งไอตัว Strawberry Mango กับไอตัว Watermelon Ice เนี่ย ผมว่ารสชาติดีกลิ่นชัดทั้งคู่นะครับ ไม่มีที่ติเลย กลิ่นดีนะครับ ผสมนมเลย 2 ตัวนี้คือกลิ่นผสมนมทั้งคู่เลยนะครับ ซึ่งถ้าให้พูดเรื่องกลิ่นหรือว่ารสชาติเนี่ย ไอเต็ม 10 ตัวเนี้ยผมให้สัก 8 เลยนะครับ ถือว่ากลิ่นดีกลิ่นชัดนะ กว่ายี่ห้ออื่นเลย ผมว่า อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวผมจะมาให้คะแนนความหวานและความเย็นของไอ้เจ้า 2 ตัวนี้ที่ผมได้ลอง test ไปนะ ซึ่งไอตัว Strawberry Mango ตัวเนี้ยความหวานเนี่ยอาจจะมีเยอะกว่าไอตัว Watermelon Ice ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าให้คะแนนเฉลี่ยเต็ม 10 นะไอความหวานน่ะผมว่าให้ 8 เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้อาจจะออกหวานนิดนึง แต่ไอตัวเนี้ยจะอยู่ประมาณที่ 7 ไม่หวานมากนะครับ ส่วนไอเรื่องความเย็นแน่นอนครับว่าไอตัว Watermelon Ice เนี่ยอาจจะเย็นกว่าไอตัวนี้ไม่มากเหมือนกัน ไอตัวนี้อาจจะเย็นสัก 8 เต็ม 10 นะครับ ไอตัวนี้จะเย็นสัก 7 เต็ม 10 แต่ไอตัวเนี้ยจะได้เรื่องความหวาน ไอตัวเนี้ยจะได้เรื่องความเย็นนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ สามารถเลือกได้เองเลยนะครับกลิ่นหรือรสชาติอะไรพวกนี้ อ่ะ หลังจากที่เราได้ลอง test กลิ่นตัวนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องสเปคเครื่อง หรือว่าข้อดีของเจ้าตัวนี้เล็กๆน้อยๆให้ฟังกันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้บอกเลยว่ามาพร้อมนิโคตินอยู่ที่ 5%นะครับ และวัสดุที่เขาใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ปากดูดจะเป็นยางซิลิโคนนะครับ ซึ่งตัวนี้มีไฟบอกสถานะตรงนี้นะครับ จะมีอยู่ 3 สีนะครับ ก็คือสีน้ำเงิน สีเขียวแล้วก็สีแดง สีน้ำเงินคือแบตเต็มนะครับ สีเขียวคือแบตกลางๆ สีแดงคือแบตน้อยแล้วนะครับ ซึ่งสามารถชาร์จได้ตรงนี้ง่าย ๆเลยนะครับ ซึ่งข้อดีของเจ้าตัวนี้นะครับ คือผมบอกได้เลยว่าเขาออกแบบมา มันเป็นเอกลักษณ์อ่ะมันเป็นกล่องนม ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะสำหรับผม แบบน่าสนใจกว่าสินค้าแบบประเภทเดียวกัน ก็มีดีไซน์ที่เก๋นะครับ แล้วก็นิโคตินมา 5 แต่ความหวานความหอม มีความเข้มข้นที่พอดี มาสรุปง่ายๆเลยนะครับ คือไอ้เจ้า LAVIE Milk 7,000 คำตัวนี้เป็นพอตใช้แล้วทิ้งที่มีการออกแบบสวยน่ารักแบบกล่องนมนะครับ สูบได้ทั้งวันนะครับด้วยจำนวนแบตเตอรี่ที่มาเยอะ แล้วก็จำนวนการสูบที่เยอะนะครับ ระหว่างวันหรือทั้งวันก็ยังอยู่ได้นะครับ เหมาะสำหรับสายเที่ยวสายชิลอะไรอย่างเงี้ยเหมาะเลยตัวนี้ ซึ่งจริงๆ LAVIE Milk ตัวนี้นะครับมี 10 กลิ่นให้เลือกนะครับ แต่วันนี้ผมเอามาแค่ 2 ตัวเองนะครับ เป็นกลิ่น Watermelon Ice กับ Strawberry Mango ก็เป็นกลิ่น basic basic เลยนะครับ เป็นผลไม้ปกติทั่วไป ซึ่งผมว่ารสชาติเขานุ่มนวลนะครับ พกพาง่ายนะครับ และผมบอกได้เลยว่าตัวนี้อาจจะให้ประสบการณ์ที่ดีกับคุณได้นะครับ สุดท้ายนี้อยากให้ผมรีวิวเจ้าตัวไหนหรือกลิ่นไหนของเจ้า LAVIE ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับ คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลย เดี๋ยวผมก็จะหามาให้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ซึ่งวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม